หน่วยบัญชาการฐานพัฒนานะคะจัดพิธีค่ะเจริญพระพุทธมนต์สร้างสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารอเนกประสงค์กองบัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาโดยมีพลเอกนพดลปิ่นทองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาพร้อมด้วยคณะนายฐานชั้นผู้ใหญ่กำลังพลและครอบครัวเข้าร่วมในพิธีอย่างพร้อมเพรียง พิธีดังกล่าวนะคะจัดขึ้นตามดำริของผู้บัญชาการฐานสูงสุดค่ะที่มุ่งเน้นให้หน่วยงานในสังกัดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ต้อนรับศักราชใหม่เพื่อสร้างขวัญกำลังใจและความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของกำลังพลและครอบครัว โดยในปีนี้นะคะหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาได้ดำเนินการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครอบคลุมทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคจำนวน ห้าสิบสาม หน่วยทั่วประเทศอย่างพร้อมเพรียง พิธีเจริญพระพุทธมนต์ครั้งนี้ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญของหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งไม่เพียงช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่กำลังพลและครอบครัวนะคะแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการสืบทอดพระพุทธศาสนาพร้อมกับส่งเสริมคุณค่าที่ดีงามในองค์กรและก็สังคมไทยค่ะ